ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กับ สุริยาพาบรรทุกอยู่ในถนนพระราม 2ช่วงขาเข้านะครับ ตอนนี้อยู่ขาเข้านะครับ ช่วงเรากำลังจะข้ามกาญจนานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทางด่วนนะครับ ที่ผมขึ้นจากดาวคะนองนะฮะมันจะผ่านไปลงตรงไหนได้บ้าง แล้วรถบรรทุก ควรวิ่งไหม วิ่งยังไงนะครับ ติดเวลากี่โมงเดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ เชิญรับชมครับ ตอนนี้นะครับ เราวิ่งขาเข้า พระราม 2นะครับ ที่ว่ามาจากฝั่งสมุทรสาครนะ มันก็จะมีป้ายบอกกาญจนาหมายเลข 9นะครับ หรือวงแหวนรอบนอก ให้ออกซ้ายจะไป บางพลีสุขสวัสดิ์ไปสุขสวัสดิ์ไปอะไรก็ให้ออกซ้ายไปขึ้นกาญจนาหรือวงแหวนนะครับ เราก็ไม่เลือกใช้นะฮะเพราะว่าผมลองเปิด GPS ดูแล้วนะครับ ฝั่งโน้นรถติดนะครับ ผมก็จะเลือกไปขึ้นทางด่วน ดาวคะนองนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าด่วนพระราม 2นี่แหละครับ ตอนนี้เราวิ่งข้ามถนนกาญจนาพระราม 2มาแล้วนะครับ ขวามือ ของเรานะครับ แต่ตรงนี้ บอกนิดนึงนะฮะรถบรรทุกนะครับ ถ้าควันดำรถไม่พร้อมอย่ามานะ ส่วนมากก็จะมีด่านควันดำเนี่ยตรงนี้เลย เราไม่แน่ใจว่าวันนี้มีหรือเปล่านะครับ ขวามือก็จะเป็นโลตัสพระราม 2นะครับ เดี๋ยวเราชมไปเรื่อยๆนะ ซ้ายมือก็จะเป็นเซ็นทรัลพระราม 2นะครับ ถ้ามาโซนนี้แล้วนะครับ เราก็ใช้ ทางหลักวิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเราจะไปขึ้นทางด่วนไม่จำเป็นต้องออกเส้นขนานนะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับ โอ้ซ้ายไม่ไหวซ้าย ตรงนี้เป็นเซ็นทรัลพระราม 2ส่วนเส้นนี้นะครับ ถ้าวิ่งตรงไปนะครับ ถ้าวิ่งตรงไปนะ ผมซ้ายวิ่งไม่ได้นะซ้ายฝาท่อเยอะเลย ถ้าวิ่งตรงไปโดยที่ไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะครับ ก็จะไปแยกบางมดนะ แยกบางมดก็จะเป็นถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ออกซ้ายไปก็จะเป็นไปทางวงเวียนใหญ่ ส่วนออกขวาไปก็จะไปทางสุขสวัสดิ์พระประแดงนะครับ รถบรรทุกนะฮะถ้าจะวิ่งเส้นนั้นหรือเส้นที่ผมกำลังวิ่ง หรือเส้นเลี้ยวขวาไปทางสุขสวัสดิ์พระประแดงเนี่ยวิ่งได้ตลอดเวลาไม่ติดเวลานะครับ เส้นพระราม 2ตรงนี้แล้วไปเลี้ยวขวาบางมดวิ่งได้ตลอดเวลาไม่ติดเวลานะครับ ส่วนตรงที่จะขึ้นทางด่วนนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ ถ้าวิ่งตรงไปอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะไปดาวคะนอง ไปถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ส่วนเราชิดขวานะครับขึ้นทางด่วนนะครับมันจะมีป้ายสีฟ้าบอกว่าพระราม 9บางนาดินแดงแจ้งวัฒนะนะครับเราก็ชิดขวาขึ้นสะพานไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับกะเวลาให้ดีนะครับรถเล็กก็ขึ้นได้ตลอดนั่นแหละแต่ถ้าเป็นรถบรรทุกนะครับ ห้ามขึ้นตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกานะครับถ้าเป็นช่วงกลางวันนะครับ ห้ามขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา 15 นาฬิกาติดเวลาไปยันถึง21 นาฬิกานะครับ 21.00 นะครับตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 3 ทุ่มนะห้ามวิ่งห้ามขึ้นนะครับ ช่วงติดเวลาแนะนำให้ไปขึ้นกาญจนาพระหมายเลข 9 ฝั่งบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับ ถ้ารถหนักเข้าช่างนะครับด้านซ้ายนะครับถ้ารถเปล่าก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ เตรียมเงิน110 บาทนะครับ รถบรรทุกนะครับ110 บาทนะครับ เรารีวิวไว้ให้สำหรับคนใหม่ๆที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับทางซ้ายก็จะเป็นทาง ที่ขึ้นมาจากถนนสุขสวัสดิ์นะครับข้างหน้าเราก็จะเป็นสะพานพระราม 9นะครับซ้ายมือก็จะเป็นตึกกสิกรนะครับด้านซ้ายมือตึกกสิกรเนี่ยมีผู้ติดตามที่น่ารักเราหนึ่งคนนะครับได้พักอยู่ที่นี่เห็นบอกผมว่าให้ผ่าน ให้กดสามช่านะครับ มันจะกดมันจะได้ยินแล้ว <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานพระราม 9นะครับสะพานพระราม 9หรือสะพานแขวนนะครับ เขาว่าเป็นสะพานแขวน แห่งแรกของไทยนะผมไม่มั่นใจนะครับว่าใช่ไหม ใครทราบลองคอมเมนต์ดูด้วยนะครับว่าใช่ไหม สะพานแขวนแห่งแรกของไทย เมื่อกี้เราก็ผ่าน ฝั่งของ เซ็นทรัลพระราม 3นะครับ เราลงสะพานภูมิพลมาเอ้ยพูดผิดนะครับเราลงสะพานแขวนมานะครับ มันก็จะมีแยกว่าไปแจ้งวัฒนะ ไป ฝั่งโน้นมันก็จะผ่านหัวลำโพงนะครับ ก็จะผ่าน ผ่านหัวลำโพงผ่านพระราม 4แล้วก็จะไปแจ้งวัฒนะได้นะครับส่วนแยกมาทางนี้เราก็จะมองป้ายไปทางบางนาเราตั้งใจจะไปลงที่บางนานะครับ เนี่ยจะแยกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ท่าเรือบางนาโอ้โหลูกมะพร้าว ชิบหายแล้วเนี่ยเรากล้าเก็บไหมล่ะ ไม่กล้าจอดเก็บนะ อุ้ย รถเก๋งนี่โดน มีกันชนแตกแน่ๆเลยลูกมะพร้าว โอ้เห็นต้นเหตุแล้วอยู่ข้างหน้าเรา ก็เราจะแยกไปทางท่าเรือบางนานะครับเราจะวิ่งผ่าน ท่าเรือ เดี๋ยวผมจะลองตีคู่รถมะพร้าวนิดนึงนะครับ จะลองบอกเขานะ เมื่อกี้มะพร้าวมันร่วงอ่ะ มันร่วงทลายหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเขาคง เข้าซ้ายเช็คนะครับ เช็คว่าทำไมมันถึงร่วงนะ ก็ไม่แนะนำไปเก็บหรอกมั้งครับเพราะว่าเขามาไกลแล้วอ่ะแนะนำไปให้คนอื่นเขาเก็บไปเถอะ อันนี้ก็แล้วแต่เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะชิดซ้ายตรงนี้มันชิดซ้ายได้พอดีนะมันเป็นทางร่วมทางแยกตอนนี้เราก็กำลังจะเบี่ยงขวาแล้ว พอเราตีซ้ายมาบอกพี่เขานะ ส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะแยก ถ้าเราจะไป พระราม 4พระราม 9แจ้งวัฒนะดินแดงก็ชิดขวาไปเลยนะครับส่วนจะออกบางนาท่าเรือนี่ก็อยู่ตรงนี้แหละชิดซ้ายนะครับ วันนี้บรรยากาศจะครึ้มๆสักหน่อยนะครับ ข้างหน้ามันจะเป็นทางร่วมทางแยกนะครับจะเป็นทางที่รถเขามาจาก ฝั่งดินแดงนะครับหรือจะมาจากฝั่งงามวงวานฝั่งแจ้งวัฒนะนะ ที่จะมุ่งหน้าบางนาเหมือนกันกับเรานะครับหรือลงท่าเรือนะก็จะไป จ๊ะเอกันข้างหน้านะครับเป็นทางร่วมทางแยกนะครับ ก็ทำให้รถชะลอตัวนะครับ แต่สำหรับวันนี้ถือว่ารถไม่ติดนะครับผมได้เช็ค GPS แล้วนะครับ ว่าการจนา หมายเลข9นะครับหรือฝั่งบางพลีสุขสวัสดิ์กับฝั่งทางด่วน ที่ผมมาเนี่ยทางเนี้ยรถมันโล่งกว่าก็เลยเลือกมาเส้นนี้แต่ก็เช็คดีๆแล้วกันนะครับช่วงติดเวลา ถ้าเป็นรถบรรทุกนะครับ ถ้าเป็นรถเล็กก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าใช้เส้นไหนเหมาะกว่า ซ้ายมือเราก็จะเป็น ลานคัตตอมนะข้างล่างนะแต่ว่าไอ้ไกลๆโน่นนะมันเป็น สนามฟุตบอล การท่าเรือนะครับ เราจะสามารถอยู่ตรงนี้เรามองเห็นแล้วก็ป้ายข้างหน้าเรามันจะเขียนว่าท่าเรือให้ลงตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ มันลงหน้าท่าเรือก็จริงนะครับแต่ว่า มันเป็นฝั่งเสาธงนะครับถ้าเป็นตู้หนักที่มาคืนตู้นะครับสำหรับคนที่วิ่งรถ มันจะไม่สามารถ ไปสะดวกนะครับมันต้องไปลงตรงอาจนรงค์นะครับตรงอาจนรงค์อีกป้ายหนึ่งนะมันจะลง หน้าท่าเรือมากกว่านะครับ ตรงนี้มันลงทางกรมศุลกากรเนาะตรงเนี้ย ข้างหน้าก็จะเป็นป้ายบอกว่าอาจนรงค์นะครับ ส่วนซ้ายมือที่รถวิ่งขึ้นมาก็จะเป็นที่เขาขึ้นมาจาก ท่าเรือนะครับ สำหรับรถที่มาคืนตู้หนักต้องแนะนำให้ลงตรงนี้นะครับถนนอาจนรงค์นะครับ ซึ่งมันก็คือลงหน้าท่าเรือนั่นเองนะครับเลี้ยวขวาก็เข้าท่าเรือคลองเตยได้เลย ส่วนข้างหน้าซ้ายมือเราตรงนี้ก็จะมีป้ายรามอินทราชลบุรีบางพลีบางปะกงนะครับซึ่งสามารถไปรามอินทราหรือจะไปต่อกาญจนาหมายเลข9หรือแม้กระทั่งจะต่อกาญจนาหมายเลข7ไปชลบุรีก็ไปได้หรือจะออกโทเวเลยก็ไปได้นะครับไปได้หลายเส้นทางนะครับ เบี่ยงตรงรามอินทรานะครับส่วนตรงนี้ซ้ายมือเราก็จะเป็นลงสุขุมวิท50นะครับ ต่อไปก็จะเป็นทางออกที่จะไปสุขุมวิท62นะครับ ส่วนใครที่ขึ้นทางด่วนมาแล้วน้ำมันหมดก็ไม่ต้องกลัวนะครับบนทางด่วนที่จะถึงบางนาของเรานะครับ ของทุกคนนะครับจะมีปั๊มปตท.อยู่นะครับ มันจะมืดๆหน่อยเพราะว่าอากาศมัน อึมครึมนะครับแดดไม่ออกเลย ซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้าปั๊มปตท.ตามที่บอกนะครับ แล้วจะมีป้ายบอกข้างหน้านะครับ ว่าบางนา สมุทรปราการหรือจะไปชลบุรีไปทางไหนนะครับ จริงๆแล้วเรามาบางนาก็จริงนะฮะเราจะ ต่อไปทางฝั่งถนนกิ่งแก้วนะครับ ผมก็จะเลือกใช้ เส้นที่มันจะไปชลบุรีนะครับเพื่อที่จะไปอยู่ ถนนบางนาขาออกมุ่งหน้าชลบุรีนะเพื่อที่ผมจะไปเลี้ยวซ้ายตรงถนนกิ่งแก้วนะครับ ถ้าใครนะครับ ใช้ป้ายที่จะเป็นสมุทรปราการนะครับมันก็จะพาท่านเข้าไปทางผ่านหน้า อิมสำโรงนะครับ ส่วนถ้าออกพระรามอะไรนะออกบางนาพระโขนงเนี่ยก็ออกซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ จะไปในเขตของสี่แยกบางนาอะไรทางนั้นนะครับ ถ้าไปสมุทรปราการก็ให้อยู่ช่วงระหว่างกลางตรงนี้นะครับมันก็จะพาท่านผ่านอิมโพเรียมสำโรงแบริ่งลาซานได้นะครับส่วนเรา ไปทางป้ายชลบุรีนะครับสามเลนขวานะครับซึ่งมันก็จะวิ่งใต้ทางด่วน โทเวไปเรื่อยๆนะครับมุ่งหน้าชลบุรีแล้วผมก็อาจจะไปตัดซ้ายเข้าถนนกิ่งแก้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักทางสำหรับคนที่มาวิ่งรถใหม่ๆใช้ได้ทั้งรถเล็กและรถใหญ่นะครับ ส่วนใครที่รู้และทราบแล้วนะครับก็ถือซะว่าดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ ก็แค่มีโอกาสได้มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ